พร้อมพรุ่งนี้รองนายกเตรียมรับข้อเสนอม็อบรถบรรทุก นายสุพัฒนพงษ์ พันธ์มีเชาว์รองนายกและรัฐมนตรีพลังงานกล่าวถึงกรณีที่สหพันธ์ขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยนัดรวมตัวไปที่กระทรวงพลังงานในวันพรุ่งนี้ว่าน่าจะเป็นการมาติดตามผลภายหลังได้หารือกันครั้งที่แล้วว่ามีความคืบหน้าอย่างไรบ้างแต่ในช่วงเดียวกันกับการประชุมครม.สัญจรที่จังหวัดกระบี่แต่ทางกระทรวงพลังงานได้มีผู้บริหารไปรอต้อนรับเพื่อรับฟังข้อเสนอเพิ่มเติมของกลุ่มที่ยื่นให้กับกระทรวงพิจารณาส่วนข้อเสนอของสหพันธ์ขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยที่เสนออยากให้ตรึงราคาน้ำมันที่ 25 บาทต่อลิตรนั้นได้มีโอกาสตอบข้อซักถามไปแล้วและได้ตอบในหลายเวทีทั้งสภาผู้แทนราษฎรว่ามีเหตุผลความจำเป็นอย่างไรที่รัฐบาลจะดำเนินการโดยใช้กองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบ ซึ่งได้พยายามทำความเข้าใจและชี้แจงแล้วซึ่งต้องหารือกับทางคณะกรรมการพลังงานแห่งชาติได้วางแผนกระบวนการเบื้องต้นว่าระดับราคาที่สำคัญคือน้ำมันดีเซลหมุนเร็วซึ่งภาคประชาชนใช้กันจำนวนมากพยายามตรึงอยู่แต่เนื่องจากกลไกราคาน้ำมันขณะนี้เป็นกลไกตลาดเสรีซึ่งพยายามขอความร่วมมือจากทุกฝ่ายพยายามตรึงราคาไม่ให้เกิน30 บาทต่อลิตรทั้งกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงรวมถึงผู้ประกอบการด้วยต้องลดค่าการตลาดลงมาช่วยกันหลายๆฝ่าย นายสุพัฒนพงษ์กล่าวย้ำว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ทุกรัฐบาลได้ตรึงราคาน้ำมันดีเซลมาตลอดในราคา30 บาทแต่ตรึงมาหลายสิบปีแล้ว แต่เมื่อมาเทียบกับราคาปัจจุบันที่ควรจะสูงขึ้นกว่าเดิมรัฐบาลชุดนี้ก็ยังตรึงให้อยู่ที่ราคา30 บาทเท่าเดิม ฝากกดไลค์กดแชร์และติดตามให้กับเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ